พูดถึงรถครอบครัวก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะ ก็ต้องเป็นพี่ยักษ์ใหญ่คันดำคันนี้เลยนะคะ เป็นมิตซูบิชิปาเจโร่ป้ายแดงตอนออกตัวล้านกว่ามาเป็นมือสองประหยัดตังค์ได้เป็นแสนเลยนะคะ ที่สำคัญเคสนี้นะคะใช้เงินออกรถแค่หลักหมื่นเท่านั้นเองค่ะ ก็ได้เป็นเจ้าของรถ SUV สุดฮิตแล้วนะคะ นี่จะบอกว่าเคสนี้นะคะ บอกว่าเริ่มเนี่ยใช้เป็นรถ 4 ประตูนะคะ ก็พอขยับขยายนะคะ ก็เลยอยากได้รถ 7 ที่นั่งนะคะ จะได้ตอบโจทย์ครอบครัวนะคะ และที่สำคัญเนี่ยก็คือเคสนี้เนี่ยเป็น FC นะคะบอกว่ารู้จักร้านมาเนิ่นนานแล้วนะคะ ก็ได้มีโอกาสที่จะแวะเข้ามาที่ร้านนะคะ เข้ามาปุ๊บก็ทำเรื่องปั๊บเลยค่ะ จะบอกว่าขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ แล้วก็ขอให้ลูกค้าได้รถไปแล้วนะคะเฮงเฮงรวยรวยปังปังตลอดปีเลยนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถมือสองนะคะ ไม่ต้องมีงบแพงก็ได้ ไม่ต้องมีงบเป็นแสนๆก็ได้นะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของรถมือสองได้ค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้รีวิวรุ่นไหนนะคะ หรือว่าสนใจรุ่นไหนลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ
น่ารักไหมไม่รู้แต่เราให้รักอยู่นะรู้ไหม ดูแลแบบไม่พักเพราะหวังได้รักไม่ใช่ผลักไส ได้เป็นแค่ only
นอกจากนี้นะคะ มีรับประกันหากพบ checklist ตามนี้นะคะ เรารับซื้อคืนเต็ม 100%นะคะ แถมรถให้ฟรีอีก1คันค่ะ